อ่ะใบเตยครับหลังจากที่เหมือนว่าเรางอนกับพี่แมนตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อตอนนี้ก็ดีค่ะความจริงไม่ได้งอนอะไรมากต้องบอกตรงนี้ก่อนเพราะว่า คือเขาเรียกว่าคนเราคบกันรู้จักกันมันก็ต้องมีบ้างที่
อืม
มีอะไรที่ต่างคนต่างที่มาแล้วมีอะไรที่เอ้ย มันไม่ค่อยแฟร์ละเรามองว่าเราเป็นผู้หญิงเอ๊ะถ้าแบบว่าพี่แมนทำพฤติกรรมแบบนี้มันก็ไม่ค่อย
เออ
work นะแต่คือตัวใบเตยไม่ได้อะไรอยู่แล้วค่ะแต่ตัวเขาก็คงจะรู้สึกผิดเองจากอินสตาแกรมก็ไม่มีอะไร
ด้วยความ แล้วมันจริงไหมครับที่พี่แมนแบบว่าโทรง้อเราเป็นร้อยๆสายอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาหมามาแบบว่าช่วยง้ออย่างนี้
<laughs> ก็จริงค่ะก็โทรเยอะมากตามภาษาคนผิดนะคะธรรมดา
อืม อืม
เขาเตือนเราเรื่องการลงรูปใช่ไหม
<laughs> ด้วยค่ะด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่า
อืม
ก็แต่ว่าไม่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ลงรูปในสไตล์ที่บ่งบอกความรู้สึกมากกว่าไม่ได้แบบมีอะไรมากเกินกว่านั้น
อืม ที่ทะเลาะกันเพราะว่าลงรูปเซ็กซี่เกินไปอย่างนี้ป่ะครับ
ที่ทะเลาะกันนี่คือเห็นเราให้ความสำคัญกับหนุ่มๆเพื่อนๆคนอื่นมากกว่าเขา
อ๋อ อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างนี้
มันจะทำให้เราอึดอัดไหมคะถ้าสมมุติว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเอง
ก็จะบอกกับพี่แมนตลอดค่ะว่าใบเตยเป็นเราเป็นคนของสังคมใบเตยมีเพื่อนเยอะมากรู้จักแบบว่า
อืม
รุ่นพี่หลายๆคนเยอะมากค่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจว่าต้องแยกแยะให้ออกว่าอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้ ไม่มีเหตุผลคือทุกอย่างหึงได้ห่วงได้คิดมากได้แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความมีเหตุและผล
อืม
กลัวไหมว่าต่อไปแล้วถ้าสมมติว่ามันมีปัญหามาเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะทำให้คู่เราบั่นทอน
จะทำให้คู่เราบั่นทอนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ความจริงไม่กลัวนะคะเพราะคิดว่า คงน่าจะไม่มีอะไรบั่นทอน ถ้ายังคงความน่ารักอย่างนี้อยู่ก็ปัญหาเล็กๆแก้ได้ค่ะแต่ทั้งเขาและเราก็ต้องแก้ไขอย่างตัวพี่แมนก็ต้องแก้ไขเยอะนะ
อืม เรียกว่าตอนนี้ก็ยังเติมความหวานแล้วก็รักกัน happy เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็ยังเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะยังได้เป็นที่ปรึกษาเป็นที่พูดคุยที่ดีเหมือนเดิม
อืม ทำไมนะครับมีข่าวว่าเราจะไปเป็นพรีเซนเตอร์เรียกค่าตัวไป10 ล้านอันนี้ยังไงครับ
ค่ะก็ใช่ค่ะสิ้นปีนี้ได้เห็นได้เหนื่อยเยอะเลย
อืม อืม
ใช่เป็น
<laughs> ค่ะ
ใช่ตัวเป็นพรีเซนเตอร์ที่แทนพี่ชมพู่หรือเปล่าเสียบแทน
ถ้าเสียบแทนนี่ ต้องขอบอกแก้คำนี้เลยเพราะใบเตยรักพี่ชมพู่มากไม่อยากให้มองว่าอย่างนั้นค่ะก็คือว่าเราได้มาคืออย่างที่ผ่านๆมาอาจจะเป็น
เออ
พี่ชมพู่และคนอื่นแต่ว่า target สินค้าในปีนี้เป็นตัวเราเท่านั้นเองค่ะ
อืม อ๋อไม่ได้มาเจ็บแล้วก็ขึ้นแท่นแทนใครใช่ไหมครับ
ค่ะไม่เลย
อันนี้ค่าตัวเราเรียกไปเองหรือยังไงครับ
แต่
เป็นบริษัทค่ะเป็นหน้าที่ของบริษัทอยู่แล้วที่รับผิดชอบงานตรงนี้
อืม
นี้เป็นทั้งปีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะปีหนึ่งค่ะ
อย่างผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช่เป็นเครื่องสำอางที่แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
สิบ
ถูกต้องมีทั้งเครื่องสำอางค่ะแล้วก็รวมถึงทุกอย่างที่เกี่ยวกับรูปร่างและทรวงอก
เออ
อ่าพอเป็นเครื่องสำอางคนเลยมองว่าอย่างชมพู่ก็เคยรับเป็นแบรนด์เป็นเครื่อง
หลาก
อืม
แต่งหน้าอะไรอย่างนี้พอเรามาเสียบแทนก็เลย
ๆค่ะ ใน target ของใบเตยจะแตกต่างจากพี่ชมพู่เพราะว่าของเราไม่ใช่จะแต่งหน้าละแต่เป็นแต่งอย่างอื่นแทนค่ะ
เออใบเตยกลัวไหมครับว่าจะไม่มีใครกล้าจ้างเราเพราะค่าตัวเราสูงเกินอะไรอย่างงี้
โอ้ไม่กลัวนี่ยังไม่สูงมากถ้าโอ้โหแบบ
เออ
target แบรนด์พรีเซนเตอร์ส่วนใหญ่แล้วใบเตยว่าเขามีกำลังที่จะจ้างตรงนี้เขามีงบสำหรับตรงนี้เขาก็ต้องยึดมั่นแล้วว่าดาราคนนี้สามารถขายสินค้าของเขาได้
แต่เทียบขั้นนางเอกชั้นแนวหน้าของเมืองไทยทั้งนั้นเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะก็ดีใจค่ะก็ไม่นึกเหมือนกันว่าสาวสั้นเสมอหูอย่างเรา
จะไปเข้าตา
<laughs> จะมาไกลขนาดนี้
อืม
แต่ปีนี้ฟันไปกี่ตัวพรีเซนเตอร์
4 ตัวค่ะ
สี่ตัว
เออ